มาถึงจุดพลิกผันของคดีนายชยพลวิภาหรือลุงพลกับคดีน้องชมพู่ วันนี้ครับลุงพลไปยื่นหนังสือถึงคณะกรรมาธิการการกฎหมายการสิทธิมนุษยชนและการยุติธรรม เกี่ยวกับกรณีการออกหมายจับลุงพลเป็นการประจานลุงพลให้เซเลบคนดังมีความอับอายหรืออาจจะมีสำนักข่าวบางสำนักอาจจะไปใช้คำว่าเซเลบคดีฆาตกรคดีฆาตกรรม ที่กำลังมีประเด็นพิพาทกันอยู่ตอนนี้ วันนี้อะไรเป็นจุดพลิกผันหลังจากนี้เอ๊ะผบตรจะโดนฟ้องกลับไหมเนี่ยรอติดตามฟังกันดีกว่า สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับอยู่กับทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับ มาติดตามกันหน่อยครับประเด็นที่คนสนอกสนใจกันณขณะนี้ก็คือเรื่องของนายชยพลวิภาหรือฉายาในวงการไอดอลอินเทอร์เน็ตทาง YouTube ว่าลุงพล ชื่อนี้ก็ตั้งมาจากด้วยความที่เป็นลุงของเด็กหญิงชมพู่ที่เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาที่จังหวัดมุกดาหารและต่อมาเนี่ยในคดีดังกล่าว จากการสืบสวนสอบสวนของตำรวจในพื้นที่ในจังหวัดมุกดาหารก็นำมาสู่การออกหมายจับนายชยพลวิภาหรือลุงพล เมื่อออกหมายจับก็จะมีสามข้อหา หนึ่ง พรากผู้เยาว์ สอง ทอดทิ้งเด็กอายุต่ำกว่าเก้าขวบให้ถึงแก่ความตาย สาม เข้าไปเปลี่ยนแปลงสถานที่เกิดเหตุสภาพแวดล้อมในจุดที่พบศพนี่คือสามข้อหาเบื้องต้นแต่ไม่ได้เป็นข้อหาเจตนาฆ่าเป็นข้อหา ทอดทิ้งเด็กให้พ้นไปจนกระทั่งเด็กนั้นเสียชีวิตยังไม่มีข้อหาเจตนาฆ่านะครับณขณะนี้แต่ไม่ใช่แปลว่าก่อนที่จะขึ้นศาลเนี่ยจะมีการแจ้งข้อหาอื่นเพิ่มไม่ได้แต่เอาละต้องยึดที่ตำรวจตั้งเบื้องต้นณวันนี้ก่อน หลังจากที่ผ่านการมามอบตัวแล้วโดนจับปรากฏว่าก็ขึ้นฮอไปรับทราบข้อกล่าวหาที่โรงพักบ้านกกตูมสภ.กกตูมจังหวัดมุกดาหารเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปไปสูงไปไวมากความคืบหน้าวันนี้นายชยพลวิภามาในมาดใหม่ใส่สูทผูกไทมายื่นถึงรัฐสภาจริงๆแล้วครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่นายชยพลวิภาเดินทางมายื่นเรื่องเกี่ยวกับคดีดังกล่าวนะครับเคยมีมาก่อนหน้านี้แล้วจนตอนหลังเนี่ยทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายตั้มเนี่ยนะเขาก็พาไปยื่นเรื่องวันนี้สำนักข่าวและสำนักก็ติดตามกันมาแต่ถามว่าเนื้อหาสาระที่มาถึง ประธานกรรมาธิการการกฎหมายเนี่ยผมใช้ย่อๆว่าการกฎหมายนะเพราะชื่อเขายาวมากนะครับ คุณศิระเจนจาคะเนี่ยเขามารับเรื่องไว้แล้วเขาจะทำยังไงต่อแล้วอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายเนี่ยมันคืออะไรของกรรมาธิการการกฎหมายของรัฐสภา แล้วมันจะเป็นจุดพลิกผันในคดีนี้ยังไงทำไมคุณอำนวยนิ่มมโนอดีตนายตำรวจมือสอบสวนระดับพระการเป็นปรมาจารย์ด้านการสอบสวนของตำรวจออกมาท้วงติงว่าทนายตั้มกำลังใช้กรรมาธิการเป็นเครื่องมือในการแสวงหาหลักฐานมาสู้คดี เรื่องราวจะเป็นยังไงบ้างต้องมาติดตามกันนะครับแต่วันนี้ ลุงพลเขาจะมากี่โมงนั้นเราก็ไม่ทราบได้นะแต่ที่เห็นภาพก็คือไปยื่นเรื่องแล้วเรามาดูกันซิว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยกรรมาธิการการกฎหมายเนี่ยมันคืออะไรถ้าเราไปดูรัฐธรรมนูญปีหกสิบนะครับเขาจะบอกเอาไว้ว่า สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภามีอำนาจตราข้อบังคับการประชุมเลือกหน้าที่ของประธานสภารองประธานสภาและเรื่องหรือกิจการอันเป็นหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมาธิการสามัญแต่ละชุดมาตราหนึ่งสองเก้าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภามีอำนาจเลือกสมาชิกของแต่ละสภาตั้งเป็นคณะกรรมาธิการสามัญและมีอำนาจเลือกบุคคลผู้เป็นสมาชิกหรือมิได้เป็นสมาชิกตั้งเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญร่วมกันโดยหน้าที่ของคณะกรรมาธิการเนี่ยนะครับเพื่อทำกิจการพิจารณาข้อสอบหาข้อเท็จจริงหรือศึกษาเรื่องใดๆและรายงานให้สภาทราบตามระยะเวลาที่สภากำหนด ทีนี้กรรมาธิการเนี่ยนะครับอยู่ในรัฐธรรมนูญบอกว่าให้สสหรือคนที่ไม่ใช่สสเนี่ยนะครับมีสามารถที่จะตั้งเป็นกรรมาธิการเข้ามาศึกษาสอบข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นได้และเสนอไปยังรัฐสภา ดีนะครับคืออำนาจตามหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญทีนี้ ข้อบังคับคือพอเขาตั้งกรรมกรรมาธิการขึ้นมาศึกษาเรื่องใดก็แล้วแต่เขาจะต้องส่งกลับมาที่รัฐสภาและรัฐสภาเนี่ยก็จะส่งต่อไปยังหน่วยงานหรือองค์กรที่เกี่ยวข้องเช่นศาลอัยการหรือหน่วยงานราชการอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ทีนี้ครับแล้วมันเกี่ยวกับลุงพลยังไงและมันเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ยังไงทนายตั้มอ่ะเขาพาลุงพลนะมาร้องเรียนเกี่ยวกับกรณีที่มีการออกหมายจับลุงพลโดยไม่ชอบคือเขาสู้ว่าอย่างนี้นะว่าการออกหมายจับครั้งนี้เป็นไปไม่ชอบด้วยกฎหมายนอกจากเป็นไปไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วเนี่ยยังทำให้ลุงพลเนี่ยนะเซเลบดาราคนดังเกิดความอับอายจากการถูกจับกุมในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาเลยต้องมาร้องเรียนให้กรรมาธิการการยุติธรรมเนี่ยศึกษาเรื่องนี้ กรรมาธิการของรัฐสภาเนี่ยนะครับหลายๆคดีนะครับที่มายื่นเรื่องแล้วเนี่ย ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเขาก็ไปฟ้องศาลต่อแล้วก็เอาหมายศาลมาเอาข้อศึกษาของกรรมาธิการเนี่ยไปว่าต่อในศาลก็มีเยอะแยะไปหมดครับ ถ้าผมยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าใจง่ายๆก็อย่างกรณีของคุณบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาทายาทของลูกกระทิงแดงนั่นแหละที่มายื่นเรื่องกรรมาธิการให้สอบอัยการ อัยการหลังจากที่อัยการสูงสุดเขาสั่งฟ้องต่อมาจนกระทั่งอัยการสูงสุดเขาสั่งไม่ฟ้องเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต ถึงขั้นนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสั่งให้อาจารย์วิชามหาคุณอดีตกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเข้ามาสอบสวนเรื่องนี้แล้วก็มีความเห็นเสนอไปว่ามีคนที่ สอบไปในทางทุจริตในการช่วยเหลือวิ่งเต้นคดีนี้ด้วย จุดเริ่มต้นก็มาจากกรรมาธิการในรัฐสภานี่แหละครับส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งในรายงานของเขาทีนี้การที่เขามายื่นที่กรรมาธิการของคุณศิระเจนจาคะเนี่ยมันจะมีผลยังไงต่อไปบ้างถ้าเรามาดูจากเนื้อหาของกฎหมายนะครับ ทนายคู่ใจเนี่ยเป็นรายการที่วิเคราะห์ประเด็นทางกฎหมายเราก็จะไม่ได้ใช้อารมณ์ส่วนตัวไปประเด็นไปมองอะไรยังไงนะชอบไม่ชอบยังไงเป็นเรื่องของแต่ละคนแต่ก็ต้องบอกให้รู้ก่อนว่า หน้าคือกรรมาธิการเนี่ยนะครับมีกฎหมายเฉพาะเรียกว่า พระราชบัญญัติคำสั่งเรียกของคณะกรรมาธิการการสภา ของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาพระราชบัญญัติคำสั่งของคณะกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาออกมาล้อตามรัฐธรรมนูญออกมาเพื่ออะไรออกมาเพื่อให้สามารถเรียกบุคคลหนึ่งบุคคลใดเข้าให้ข้อเท็จจริงได้โดยที่จะไม่ถูกฟ้องร้อง เพราะว่า ในการเข้าให้ข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ คณะกรรมาธิการในมาตราห้าตามกฎหมายดังกล่าวนะบอกว่าคณะกรรมาธิการมีอำนาจออกคำสั่งเรียกเอกสารจากบุคคลใดหนึ่งเรียกเอกสารสองเรียกตัวบุคคลมาแถลงข้อเท็จจริงหรือแสดงความเห็นในกิจการที่กระทำหรือในเรื่องที่กำลังพิจารณาสอบสวนหรือศึกษาอยู่นั้น โดยในการให้ความเห็นตัวนี้นะครับจะได้เอกสิทธิ์คุ้มครองด้วยนะครับนั่นแปลว่าจะไม่ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและทางอาญาเหมือนกับการประชุมสภาสสที่ประชุมสภาในสมัยวิสามัญที่มีการประชุมซักฟอกรัฐบาลแสดงความคิดเห็นจะไม่ถูกฟ้องร้องนะฮะนี่คือ การทำงานของกรรมาธิการตามกฎหมายทีเนี้ย ถ้าเกิดว่า นายทนายตั้มเขาก็บอกเลยว่าเขาจะส่งเรื่องไปให้กรรมาธิการเพื่อให้กรรมาธิการเนี่ยเรียกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ยมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการออกหมายจับในคดีนี้สิว่ามันชอบในกฎหมายยังไงบ้าง ถามว่าเป็นอำนาจของกรรมาธิการไหมเป็นอำนาจของกรรมาธิการครับกรรมาธิการสามารถเรียกได้ถ้าเกิดเรียกแล้วไม่มา เรียกผบตรแล้วไม่มามีโทษจำคุกนะครับ คำสั่งเรียกดังกล่าวนะครับตามมาตราแปดนะมาตราแปดของพรบเดียวกันนะเขาบอกว่าบุคคลที่ได้รับหนังสือขอให้ส่งเอกสารหรือเชิญมา เชิญมาแถลงข้อเท็จจริงหรือแสดงความเห็นไม่ ไม่จัดส่งเอกสารและไม่มาแสดงหรือไม่มาแสดงข้อเท็จจริงหรือความเห็น ให้กรรมาธิการ ออกคำสั่งเรียกเอกสารจากบุคคลนั้นหรือเรียกบุคคลนั้นมาแถลงข้อเท็จจริงหรือความเห็นด้วยตนเองคำสั่งดังกล่าวหากไม่มามีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าเรียกผบตรผบตรไม่มาก็สั่งดำเนินคดีผบตรนี่คืออำนาจตามกฎหมายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ให้ใช้กับการเรียกผู้พิพากษา หรือองค์กรอิสระเข้ามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ในการพิจารณาคดีหรือพิจารณา มูลคดีนั้นๆเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าช่วงหนึ่ง ช่วงหนึ่งครับมีความพยายามในการที่จะเรียกผู้พิพากษามาเรียกนายกรัฐมนตรีมาปรากฏว่าเรียกไม่ได้นะ ช่วงหนึ่งอาจนึกย้อนไปนะสมัยที่มีการชุมนุมทางการเมืองกันแน่นๆแน่นๆหน่อยคุณรังสิมันต์โรม อยู่ในคณะกรรมาธิการชุดนี้ก็บอกจะเรียกผู้พิพากษามาถามซิเรื่องประกันประกันตัวมาตราหนึ่งร้อยสิบสองทำไมประกันไม่ค่อยได้ก็จะเรียกมาทีนี้ก็ปรากฏว่ารัฐสภาก็สวนไปครับว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยมันเรียกไม่ได้นะคุณโรมเพราะว่าเขาบอกห้ามเรียกผู้พิพากษามาอ่านี่คือขั้นตอนทางกฎหมาย ทีนี้ครับช่วงหนึ่งเนี่ย พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทประธานคณะกรรมาธิการ การป้องกันการทุจริต กรรมาธิการการทุจริตจะเรียกนายกรัฐมนตรีมาให้ถ้อยคำมาสอบข้อเท็จจริงก็ปรากฏว่า พอนายกไม่มาคุณเสรีก็จะดำเนินคดีเลยมีคนส่งเรื่องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็เลยวินิจฉัยว่าคำสั่งเรียกตามมาตราแปดเนี่ยไม่มีผลผูกพันกับนายกรัฐมนตรีเพราะว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยอยู่ระหว่างการบริหารบ้านเมือง จริงๆมีรายละเอียดเยอะนะแต่ผมอาจจะไม่ได้พูดเยอะเดี๋ยวคุณผู้ชมคุณผู้ฟังจะงง เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยที่ลุงพลมายื่นเนี่ยเดี๋ยวจะมีการเรียกตำรวจเข้ามาชี้แจงว่าทำไมต้องออกหมายจับลุงพลนี่คือสิ่งที่นายชัยพลวิภาติดใจและทนายสิทธาก็ติดใจ แม้ว่าวันนี้สถานการณ์ที่บ้านกกอกแม่น้องชมพู่จะแถลงเปิดตัวทนายซึ่งคนที่มาก็ไม่ใช่ทนายความนะแต่คนที่มานั่งข้างๆเนี่ยมีทนายอยู่ด้วย แต่ไม่ใช่ทนายความทั้งหมด ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับเป็นเรื่องที่ต้องไปว่ากันในกระบวนการแต่แต่ดีแล้วดีแล้วที่มีคนอาสาไปช่วยแม่น้องชมพู่เพราะว่าทางฝั่งลุงพลก็มีทนายความทีเนี้ยทั้งสองฝั่งต่างมีที่ปรึกษากฎหมายและต่างมีทนายความทั้งคู่และการต่อสู้หลังจากนี้ถือว่าแฟร์แล้วนะครับเพราะงั้น แพ้ชนะถือว่า ว่ากันตามพยานหลักฐานเลยแต่วันนี้ ลุงพลกำลังจะพลิกเกมนะครับกำลังจะพลิกเกมคอยจับตาดูให้ดีว่ามติของกรรมาธิการการยุติธรรมจะลงพื้นที่ไปที่บ้านกกอกไหมและถ้าไปจะเรียกใครบ้างแววล่าสุดว่าประธานกรรมาธิการคุณศิระเจนจาคะจะลงพื้นที่ไปบ้านกกอกวันเสาร์นี้ไปอีกรอบหนึ่งไปดูในข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นโดยจะไปหาทั้งคนทั้งคนร้องเรียนและ คนที่เป็นผู้เสียหาย เพื่อให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ต้องดูว่าอำนาจหน้าที่ของกรรมาธิการคือศึกษาและเสนอไปยังรัฐสภาไม่ได้มีหน้าที่ชี้ผิดชี้ถูกเพียงแต่ขั้นตอนในการศึกษาตัวนี้ อาจทำให้ผบตร ถูกฟ้องร้องเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหรือเปล่า รอติดตามก๊อกสองกันต่อไปถ้ามีวงลึกวงในยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่าให้ฟังวันนี้เอาเท่านี้ก่อนนี่ก็ยาวกันแล้วสำหรับวันนี้ถ้าชอบก็กดติดตาม YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจไว้นะครับไม่พลาดทุกสาระดีๆครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจทนายคู่ใจไว้ไม่พลาดทุกสาระดีๆ
ใครๆก็อยากมีเพื่อนรู้กฎหมาย สมัครเลย สมาชิกทนายคู่ใจ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปี
สมัครเถอะก่อนโดนโกงนะคะ
ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่ง สองสองสองสี่